ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับ งานศิลปะเนี่ย มันหางานยาก แล้วก็ มันจะสร้างอาชีพยากด้วย เพราะว่า คนที่เสพงานศิลปะเนี่ยมีน้อยมากในพื้นที่3จังหวัดด้วย
จากผลพวงแห่งความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้พรากผู้เป็นพ่อของเขาไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ณวันนี้งานศิลปะ จึงเป็นตัวเยียวยารักษาใจชั้นดี ที่จะทำให้ทุกวันของสุไลมาน ยาโม เดินไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง สุไลมาน ยาโม หรือบางคนเคยได้ยินในนามของศิลปินดับไฟใต้ด้วยปลายพู่กัน เกิดและโตที่บ้านคลองช้าง ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ยึดอาชีพรับจ้างทั่วไป แต่ภายในหัวใจที่หลงใหลงานศิลปะ และมีความฝันว่าสักวันจะต้องเป็นนักวาดภาพมืออาชีพให้ได้ สุไลมานเริ่มจากการทำงานเก็บเงินซื้อสีน้ำมัน แล้วมาทดลองละเลงวาดภาพด้วยตนเองก่อน จนกระทั่งได้เข้ารับทุนเพื่อเข้าศึกษาเรียนต่อด้านศิลปะอย่างจริงจัง ก่อนเดินทางไปตามหาความฝัน สุไลมานได้ลองเขียนภาพวาดลงบนผ้าใบ ซึ่งเป็นรูปดอกกล้วยไม้ พร้อมกับนำไปเข้ากรอบเพื่อแขวนไว้ที่บ้าน
ก่อนที่จะไปเรียนที่ศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยสุไลมานได้สร้างผลงานชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นดอกกล้วยไม้ แล้วก็เป็นชิ้นเดียวที่พ่อ สุไลมานเนี่ยเห็น แล้วก็พ่อบอกเพื่อนๆว่า อนาคตต่อไปเนี่ยลูกจะไปเรียนศิลปะวาดรูปแบบนี้แหละ เพื่อนๆเขาสนใจแต่ว่าเขายังไม่เห็นโอกาสว่าอนาคตต่อไปเนี่ยสุไลมานจะ ทำอาชีพอะไรได้บ้าง วาดรูปนี่เพราะว่า ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับ งานศิลปะเนี่ย มันหางานยาก แล้วก็ มันจะสร้างอาชีพยากด้วย เพราะว่า คนที่เสพงานศิลปะเนี่ยมีน้อยมากในพื้นที่3จังหวัดด้วยใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการ แต่เราความชอบ เราก็จะพยายามเต็มที่ก็คือทำด้วยใจก่อน
นี่นับว่าเป็นผลงานชิ้นแรกที่มอบให้ผู้เป็นพ่อ ซึ่งคอยสนับสนุนเรื่องการวาดภาพมาโดยตลอด และคุณพ่อเองก็ภาคภูมิใจ และนำไปอวดเพื่อนบ้านทั่วชุมชน แต่สุดท้ายผู้เป็นพ่อก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ จนทำให้ชีวิตของสุไลมานเสียศูนย์ พ่อของสุไลมานโดนยิงขณะขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อวันศุกร์ที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2551 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ส่วนคุณแม่โดนกระสุนปืนเข้าที่หัวไหล่ จากความสูญเสียครั้งนั้นทำให้สุไลมานได้มีความคิดที่ต้องการใช้ศิลปะมากล่อมเกลาเยาวชนในพื้นที่ปลายด้ามขวาน เพื่อให้ภาพทรงจำอันเลวร้ายนั้นกลายเป็นความสันติสุขโดยเร็ว การเดินทางเพื่อตามหาความฝันและสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะเพื่อเยาวชน จึงได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สิ่งหนึ่งก็เพื่อตนเองได้มีความรู้เพิ่ม สิ่งที่สองก็เพื่อต้องการลดปัญหาในพื้นที่ และสิ่งสุดท้ายก็คือคำสัญญาเพื่อพ่อ
เราไม่ได้หวังว่าจะเป็นอาชีพนะครับ ก็คือทำด้วยใจอยากจะไปเรียน แล้วก็เอาความรู้ตรงเนี้ยมาเหมือนว่าเราอยากจะเอาความฝันที่เราอยากจะเป็นน่ะ ก็คือบางทีก็จะเปิดแกลเลอรี่เล็กๆ เหมือนพี่ที่สุไลมานเข้าไปเจอที่ยะลาครับ อยากจะเปิดแกลเลอรี่ที่ปัตตานีอะไรแบบเนี้ยคิดอยู่สมัยนั้นอ่ะ
สุไลมานหันหลังกลับและเดินสู้ต่อจนเรียนจบ และวันนี้สุไลมานมีสตูดิโอศิลปะที่สร้างขึ้นมาจากสองมือ และสร้างขึ้นมาจากความรู้ความสามารถของตนเอง และน้องๆเยาวชนในพื้นที่ก็ได้รับประโยชน์จากงานศิลปะเหล่านี้อย่างประเมินค่าไม่ได้